สวัสดีจ้า วันนี้ยายทิพย์นึ่งอาหารนะคะ นึ่งเสร็จใหม่ๆเลยจ้า นี่ค่ะ ปูนะคะ และน้ำจิ้มค่ะทุกคน โอ้ย เจ้าของบินไปบินมา มาจากไหนเนี่ย นึ่งเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ ปูทะเล สีเหลืองสวยสวยจ้ะทุกคน น้ำจิ้ม แล้วก็นี่ปูค่ะ ใครอยากทานปูกับยายทิพย์ไหมคะ ปูจ๋าปูจ้า นึ่งเสร็จแล้วก็จะแกะเอาแต่เนื้อนะคะ เอาคลุกข้าวก็อร่อยจ้าทุกคน ปู ปูนี่เพิ่นบ่เอาไปป่นคือบ้านเฮาเด้อ ปูนี่เพิ่นกินกับน้ำจิ้มจ้า บ่แม่นปูนาจ้า ปูทะเล เฮ็ดเสร็จแล้วก็เอามาฝากพี่ฝากน้องจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ